นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับจะขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับ ครับก็คือว่าตอนนี้ว่าวมันขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ รู้สึกว่ามันถึงลมแห้งมันจะเอียงเนาะพี่เนาะมันจะหมุนครับ
แม่นครับแม่นครับ
ก็เลยจะปรับสายซุ่งเล็กๆน้อยๆครับแต่ตอนนี้ปวดมืออีหลีครับลืมเอาถุงมือมา แซ่บแซ่บแซ่บ ครับหมู่บ้านก่อนครับสู่ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ นี่ครับสำหรับวันนี้มีว่าวอยู่สองสามโตนะครับ ที่จะมาทดสอบให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ อ่า มีทั้งเบิดสามตัวนะครับสามตัวนี้มีเป็นว่าวธนูหนึ่งตัวว่าวจุฬาตัวหนึ่งแล้วก็ว่าวเวียดนามนะครับ ตัวสีเขียวครับ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสิลองให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ทั้งเบิดสามตัวร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นะครับไปะเดี๋ยวมาชมตอนลองนะครับ จะขึ้นบ่นะครับแต่มื้อนี้ก็ ก็ถือว่าสภาพอากาศดีนะครับลมดีครับ แต่บ่ฮู้ว่าลมลมบนสิแรงบ่แต่ลมล่างแรงนะครับ โอเคครับก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการถ่ายทำคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อๆไปครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ในการลองว่าวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
ครับพอดีอ้ายเพิ่นมาเล่นนำครับ
มาลองว่าว
ครับอ้าย
ว่าวครับ
อยู่บ้านทางใดนะครับ
อยู่บ้านโคกเมืองนี่ครับแถววังคำ
ช่วงเมืองทางบ้านขามใหญ่เนาะ
แม่น
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับนี่ครับเพิ่นแวะมาเล่นนำครับนี่ติดร้านโตโยต้าเนาะครับเนาะไปะ เดี๋ยวว่าสิลองอ่าตัวสีเขียวก่อนนะครับ ตัวใหม่ นี่นะครับ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิใส่คันสนูนะครับคันสนูที่ใส่วาล์วตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบเซนนะครับ ใส่วาล์วการล้านเมตรห้าสิบครับ กินหัวบ่ไอ้ ว่าตัวนี้บ่ค่อยกินแม่นบ่
บ่ค่อยกินปานใด
โอเคก็จะอยู่ประมาณ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัววาล์ว เป็นบ่ เป็นวาล์วตัวแรกที่ผมเฮ็ดนะครับวาล์วเวียดนามก้านลานครับ จักสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นซอยผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายงานให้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 เบิ่งกันงานกับประมาณประมาณนี้แหละเมตรห้าสิบ <laughs> เป็นว่าตัวแรกที่ที่ที่ผมได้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 เฮ็ดนะครับ จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับมื้อนี้เอามาสามตัวนึกว่าอ้ายเพิ่นสิมานำเทื่อแรกนะครับ มาแล่นนำนำกันนะครับ นี่นะครับไปเดี๋ยวมาชมกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เฮาก็จะทำการทดสอบแล้วครับ แต่ก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขออนุญาตอ้ายเพิ่นนะครับ พี่ชื่อหยังนะครับพี่
ชื่อตุ๊กครับ
พี่ตุกนะครับเนาะครับพี่เพิ่นอยู่แถวบ้านขามนะครับขออนุญาตพี่เพิ่นปล่อยว่าวให้ครับพอดีพี่เพิ่นมาเล่นนำครับ นี่นะครับรูปนี้ก็น่าจะเป็นรูปตั้ง YouTube ผมเลยนะครับ ครับโอเคครับไปเดี๋ยวมามึงครับขึ้นบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวเฮามาชมกันครับจะขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับ ครับ นี่นะครับก็คือ <laughs> ตอนนี้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ รู้สึกว่าเวลาถือลมแห้งนะครับถือลมแห้งจะอยากหมุนมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะปรับเล็กๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ แต่แบบว่า แบบน่ารักมากเลยนะครับ ค่อนข้างจะน่ารักมากเลย ตัวเบา นี่นะครับ สภาพตัวเบา นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ปล่อยเสียกสูงนะครับ ปล่อยประมาณร้อยเมตรครับ นี่ครับว่าวไม้ก็อยากทรายเด้อครับ <laughs> ยังตั้งศูนย์บ่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาปังตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ครับ ครับก็คือว่าตอนนี้ว่าวมันขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ รู้สึกว่ามันถือลมแห้งมันจะเอียงเนาะพี่เนาะมันจะหมุนครับ
แม่นครับแม่นครับ
ก็เลยจะปรับสายสูงเล็กๆน้อยๆครับแต่ตอนนี้ปวดมืออีหลีครับลืมเอาถุงมือมา ครับมาเดี๋ยวมาชมกันนะครับขออนุญาตพี่ตุนะพี่ตุพี่ตุเนาะ
ครับผม
ครับ ครับ เอาวาวลง กล่องมันโฟกัสไว้
แม่น ๆ ครับ ได้อยู่ครับ
แต่ขึ้นน่ารักเนาะ
ขึ้น โอ้ ขึ้นชันแรง
ปรับลายใบเฮา
ลอง ลองเบิ่งจักหน่อยครับ
เครื่องเส้นเนาะ
แม่นครับ
ใครบ้างอย่างนี้ พี่ตั้มก็ว่าสิเขามาเด้
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวว่าวจุฬามาตัวหนึ่งมาสั่นเพิ่นเฮ็ดเอง ตอนนี้ก็คือว่าวาล์วก็คือว่าตอนนี้นะครับวาล์วมันหมุนนะครับวาล์วมันยังบ่ได้องศานะครับต้องปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ปวดมือ อำเภอเดชฝนตกเลยครับมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้ อ๋อ
นี่นะครับ
เป็นว่าวที่ขึ้นง่ายที่สุดครับ ว่าวตัวนี้
ขึ้นง่ายได้ผมอ่ะ ก็วาวนกนี่ไอ้นี่วาวนกบ่
บ่ครับ ผมบ่ได้เฮ็ดครับ
แต่ว่าไอ้อีเซลที่ที่อ้ายว่านั่นขึ้นง่ายคือกันแม่นบ่ตัวนั้น
แม่นครับ ตัวเป็นสอง สองไข่
แต่มันคือสิเป็นเฮ็ดยากเนาะ
ก็บ่ยากเดะครับ เฮ็ดไม้อันนั้น เฮ็ดไม้สองท่อนเอาครับ เฮ็ดคือปีกว่าวนี่นะ
แต่ไม่จะหาท่อนเนาะ
ครับ
คือจุฬา จุฬานี่ มึงนะครับ
บ่าวเจ๋งเพิ่นสิจับเคราให้เบิ่งครับ
โอ้ยได้บ่หลายเอ้ยเกิดเป็นแนวนี้ อยากดื้อเอาไปไป
ฮึบ
ย่านมันล่มกระแทกคางนะครับ เดี๋ยวกันลาด แล้วพี่เรียนเหกะ
ครับ
ครับนี่ครับก็คือว่าวาล์วมัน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 ก็ขึ้นแล้วนะครับแต่มันยังบ่ดีพอครับก็คือเวลามันถือลมแห้งมันจะหมุนนะครับผมจะปรับสายสูงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องมั้งนะครับ บ่หลายดอกเนาะ หน่อย กำลังมัดเข้ากันวะเดี๋ยวเขามา มักคักได้พี่ต่ำนี่ว่าว
โอ้
แต่มันกินไปบ่ค่อยแห้งหรอกครับ ประมาณนี้ โอเค นี่นะครับก็คือ เมื่อกี้ผมก็เอาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า วาล์วมัน ยังบ่ได้ศูนย์นะครับเดี๋ยวเอาลงมาแก้ใหม่ปรับศูนย์ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งเทียบสี่สองนะครับ ว่าการที่เราตั้งศูนย์ใหม่วาล์วมันจะเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดเบิ่งศูนย์ครับว่า ถึกลมแห้งจะเป็นจั่งใดนะครับถึกลมเบา จะเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องครับไปเดี๋ยวขึ้นไปหาพี่เพิ่นนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาหาพี่เพิ่นนะครับขออนุญาตพี่เพิ่นสาวาวลงให้หน่อยเด้อครับเด้อครับก็คือพี่เพิ่นบอกว่าเป็นจั่งใดนะครับพี่
ออกซ้ายครับ
ครับเมื่อกี้ออกไปฝั่งขวาบัดนี้ออกไปฝั่งซ้ายครับเพราะว่า เสื้อขาดบ่ โอเคครับ เสือกขาดนะครับ เสือกขาด <laughs> นี่นะครับ อุ้ยขาดเองได้ไหม ครับ เสือกขาดนะครับ พี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพายางไปเมืองวาว นี่นะครับ สภาพตัววาวนะครับ นี่ครับ เสือกขาดขาดใกล้ๆนะครับ นี่
มันเป็นดำๆอยู่
โอ้ ขาดนี่เนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ โอเคครับปะเดี๋ยวมามึงครับ อีกเทื่อ
โอเคครับ
ครับก็คือว่าเมื่อกี้เทียบสองนะครับ เทียบแรกเอียงไปฝั่งนี้นะครับหมุนไปฝั่งนี้เทียบสองแก่มาปวดครับเล่หมุนไปฝั่งนี้ครับบาดนี้กำลังสาวลงเมื่อกี้เสือกมันขาดนะครับโอเคครับผิดพลาดทางเทคนิคกันหน่อยครับเดี๋ยวก็จะมาปรับสายซุ่งเล็กๆหน่อยๆนะครับบัดนี้ เดี๋ยวมามึงครับเทียบสามนี่เป็นยังไงนะครับเนาะไอ้เพิ่นบอกว่าบ่ต้องปรับหลายปรับเล็กๆก็พอ โอเค
สายสด
ไอ้ไอ้ไอ้ปล่อยผมไปเลยผมที่แรก
ว่าวหัดเฮ็ดเองอะนะครับ
ตัวใดครับ
น้ำ
ปวดมืออีหลีเว้ย
เราเฮ็ดงาน เนาะ
แต่แอวมันอยากเง่าโหดอยู่
แม่นเดียวอยากยาวอยู่ แม่น
ตัดออกอีกสักสิบห้า
ก็บ่เป็นหยังถ้ามันถ้ามันบ่ขึ้นเราก็หยับขึ้น
ตัดตัด ตัด
ปีกพอดีพอดีปีก
ตัดออกอีกสิบเส้นพอดี
แม่น
ครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเมืองเทียบสามนะครับเป็นยังไงครับไปไป ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นว่าวเวียดนามนะครับ นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกว่าจะน่ารักมากเลย <laughs> ครับว่าวไม่ก็จะซายๆในเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นว่าวการล้านครับ นี่ครับ ให้ปีกค่ายร่มดัดปีกจะขึ้นหนึ่งน่าจะโอเคเลยครับ ครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับตัวเบาพี่น้องเห็นบ่อยู่ข้างบนผม เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยเชือกนะครับบัดนี้ครับตอนนี้ร่มบนก็ค่อนข้างจะจะดีนะครับจะดีเต็มสิบก็ให้สักประมาณสักเจ็ดครับเจ็ดครึ่งนะครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยเชือกยาวๆให้พี่น้องได้ได้ได้เบิ่งกัน เพื่อลมข้างบนมันแห้งนะครับ ครับ สำหรับว่าวตัวนี้ก็เป็นขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ว่าวเวียดนามนะครับ หรือบางพื้นที่อาจจะบอกว่าคือกันนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าเสือกเชือกจะกรอบนะครับ เสือกแดดสิกรอบ โอเค แต่ร่มร่มบนดีมากเลยครับตอนนี้ เห็นไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยสียาวเติบนะครับ เริ่มก็มาเป็นหนึ่งช่วงนะครับ บาดเบาบาดบาดบาดคอยนะครับ นี่นะครับ บาดเบาบาดคอยครับ เดี๋ยวผมจะไปกับเบิร์ดนะครับ จะไปกับเบิร์ดเลย วัดอาการวามึง เอาโอเคครับบานนี้เดี๋ยวผมจะพาดึงวาล์วขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่เราจะไปผูกนะครับ เห็นไหมครับ ได้การนะครับได้การแล้วครับตัวนี้ ครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะทำการผูกผูกวาล์วไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้ยแตนแตน นี่ครับพังแตน <laughs> เกิดมันตอดหัวผมเมื่อกี้ครับ โอเคครับก็คือตอนนี้เราก็ทำการผูกวาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับตัววาล์ว ครับ ตอนนี้ลมกะ เริ่มเบาแล้วนะครับลมกะบ่ค่อยแห้งคือจังแลนช่วงแรกๆนะครับ โอเคครับอ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นสักขวัญกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ